รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
นิทานอาเซียน
รายการนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งหาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนครับจากคำถามสนุกสนุกนะครับว่าจริงหรือไม่
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ
แล้วก็พิธีกรคู่ของพี่ต้นวันนี้นะครับก็คือพี่บุ๊คครับ
สวัสดีจ้าน้องๆทุกคนนะจ๊ะแน่วันนี้ที่จะมาโชว์ความสามารถที่จะทำให้ทุกคนตกตะลึงนั่นก็คือใช้ดวงตาทำตามคำสั่งได้
งั้นมาลองดูครับบอกซ้ายให้ขยับตาซ้ายนะอ่าเราพร้อมแล้ว <coughs> ซ้ายเฮ้ยอันนั้นมันขวา
อาโทษจ้าน้องๆ <laughs> อย่างในคนนะ
เอามามามาซ้ายดีมากขวาโอ้โหเยี่ยมซ้ายโอ้โหเยี่ยมขวาเยี่ยมมากซ้าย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 ขวาซ้าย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 ขวาเยี่ยมซ้าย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 
อ๋อเราโทษทีจ้ะ <laughs> ไอเราก็นึกว่าขวา
เอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหม
โอเคโอเค
ซ้าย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 ขวาเยี่ยมซ้ายซ้ายขวาเยี่ยมซ้ายซ้ายขวาเยี่ยมซ้าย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 
พอเหอะจ้ะทำไมฮะตาจะทะลุออกเตาอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าไม่เล่นแล้วล่ะครับ
<laughs> ว่าเหรอจ๊ะ
เออเล่นอย่างนี้ไม่ค่อยไหวครับเอาเป็นว่าเราไปดูเรื่องอึ้งทึ่งแปลกดีกว่าครับวันนี้เนี่ยครับแหมเรื่องราวของวันนี้เป็นเรื่องอึ้งทึ่งแปลกของประเทศกัมพูชาเหมือนเดิมครับเขาบอกว่าที่กัมพูชานะครับมีวัดแมวกระโดดครับคือวัดนี้นะครับนอกจากที่จะมีพระพุทธรูปสวยงามแล้วเนี่ยครับเขายังมีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือมีโชว์แมวกระโดดสูงลอดห่วงด้วยโอ้โหนี่เขาบอกว่ามีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบตีลังกาด้วยนะครับโอ้โห แล้วก็คนฝึกนะครับก็คือเจ้าอาวาสนั่นเองน้องๆคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
โอ้โห โนเห็นเห็นนะในจริงหรอก
โอ้โห แสดงว่าอยากรู้คำตอบนะครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปฟังนิทานเรื่องบึงยักษ์ล้อมนะครับแหมเป็นนิทานกัมพูชานะครับซึ่งทะเลสาบแห่งนี้นะครับเขาบอกว่ามียักษ์มาขุดไว้โอ้โห น่าติดตามมากเลยนะครับและหลังจากนั้นครับเราจะไปพบพี่ปอมครับโอ้ยมากันอีกแล้วนะครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับวันนี้จะมาพับยักษ์โอ้โหแล้วกลับมาช่วงหน้าครับเราจะมาฟังกันนะจ๊ะว่าเรื่องของวันนี้ที่เราเล่ากันไปเป็นเรื่อง
จริงหรือไม่จ้า
งานไปชมนิทานกันเลยครับ
ไต่เลยจ้าไต่เลยจ้า
กาลครั้งหนึ่งในอาเซียน เรื่องบึงยักษ์ล้อม นานมาแล้ว มีเจ้าหญิงผู้เลอโฉมธิดาของพระราชายักษ์ที่ดุร้ายองค์หนึ่ง นางมีชื่อว่าเนียงเซาะกระโอก หรือเจ้าหญิงผมหอมเพราะนอกจากความงามของเจ้าหญิงจะเป็นที่เลื่องลือแล้ว ผมของเจ้าหญิงยังมีกลิ่นหอมมาก ผมหอมของเจ้าหญิงเป็นที่ดึงดูดผู้คนทั้งชายและหญิงทั้งใกล้และไกล ทุกเย็นเมื่อเจ้าหญิงมานั่งแปลงผมตรงหน้าต่างของพระราชวัง ผู้คนก็จะมารวมกันบริเวณนั้นเพื่อดมกลิ่นหอมจากผมของนาง พระราชายักษ์ตั้งความหวังไว้ว่า ธิดาของตนจะต้องแต่งงานกับผู้ที่คู่ควรกับความงามและผมหอมที่สวรรค์ประทานมาให้เท่านั้น วันหนึ่ง มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งเดินทางมาถึงเมืองยักษ์นี้ เขาได้กลิ่นหอมลอยมาในอากาศ จึงเดินตามกลิ่นหอมนี้ไปจนถึงวังของพระราชายักษ์ และได้พบกับเจ้าหญิงเนียงเซาะกระโอก และเป็นโชคดีของเขาที่วันนั้นพระราชายักษ์ออกไปนอกวัง เมื่อเจ้าหญิงและชายหนุ่มได้พบกันก็รักกันทันที แต่เมื่อชายหนุ่มรู้ว่าพระบิดาของนางเป็นราชายักษ์ผู้ดุร้าย จึงชวนเจ้าหญิงหนีสู่ป่าทึบไปด้วยกัน เมื่อพระราชายักษ์ผู้เป็นพ่อกลับมาพบว่าธิดาสุดที่รักหนีไปแล้วก็โกรธมาก จึงได้สั่งทหารยักษ์ออกล้อมป่านั้นไว้ ทหารยักษ์ถอนรากถอนโคนต้นไม้ทุกต้นเพื่อค้นหา แต่เมื่อไม่พบ ก็คิดว่าทั้งคู่อาจจะใช้วิธีดำดินหนีไป ราชายักษ์จึงสั่งให้ทหารยักษ์ขุดดินทั่วทั้งป่า พวกยักษ์ขุดดินกันวันแล้ววันเล่าจนเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่แต่ก็ไม่พบ ทหารยักษ์ถอดใจไม่ค้นหาต่อ พากันกลับเข้าเมืองไปอย่างผิดหวัง พระราชายักษ์เสียใจร้องไห้อย่างหนัก และฝนก็ตกมาราวกับรับรู้ถึงความโศกเศร้านั้น ฝนตกหนักอยู่หลายวัน จนน้ำเต็มหลุมที่พวกยักษ์ขุดทิ้งเอาไว้ กลายเป็นบึงน้ำขนาดมหึมา ผู้คนพากันเรียกสถานที่ที่เกิดจากเหล่ากองทัพยักษ์เคยมาล้อมนั้นว่า บึงยักษ์ล้อม
สวัสดีครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนะครับ วันนี้เราได้ฟังนิทานเรื่องบึงยักษ์ล้อมกันมาแล้ว พี่ปอมจะพาไปพับยักษ์กันดีกว่า เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาละ เราเริ่มจากการพับ พับสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งจากนั้นนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะแหวก แล้วก็กดลงกลายเป็นสามเหลี่ยมได้ พลิกกลับด้านนะครับ คราวนี้พลิกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน จะทำให้การแหวกซองแล้วก็กดลงเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ออกมาจะคล้ายๆกับรูปภูเขานะครับจากนั้นเราพับมุมด้านบนลงมา ถ้าพับลงมาเยอะหัวของยักษ์ก็จะใหญ่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราแหวกแหวกซองนะครับ ตรงนี้ออกสักเล็กน้อยนะครับ แหวกออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมุมยอดเขาของเราแบนราบลง มุมยอดเขาของเราแบนราบลงแล้วนะครับกลายเป็นหัวของยักษ์ ตรงนี้น้องๆ ถ้าไม่ชอบให้ยักษ์ของเราใบหน้าใหญ่โตก็สามารถที่จะพับครึ่งหนึ่งไปไว้ด้านหลังก็ได้นะครับ เอาละเรามาทำขายักษ์กันดีกว่านะครับ ขายักษ์ก็ให้เราม้วนพับเอาขอบนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าม้วนไปอยู่ด้านหลัง กลายเป็นขาของยักษ์เก็บปลายแหลมนะครับ ไปไว้ด้านหลังด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดน้องๆไม่ชอบให้ยักษ์ของเราอ้วนจนเกินไป ก็สามารถที่จะพับเก็บไขมันส่วนเกินนะครับ ไปไว้ด้านหลังได้สำหรับแขนของยักษ์นะครับ ตอนนี้แขนใหญ่ไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราพับขอบลงมาก่อนครั้งหนึ่ง การทำแบบนี้ก็จะทำให้เราได้ไหล่ของเขามาด้วยนะครับ จากนั้นจะจัดทรงแขนยังไงก็ได้นะครับ จะให้กอดอก หรือจะยกมือทักทายนะครับ หรือจะเอามือลูบแนบข้างลำตัวแบบนี้ก็ได้ ส่วนที่เป็นมือนะครับ ด้านล่าง น้องๆก็สามารถที่จะออกแบบได้เองนะครับ เช่น พับเข้าไปข้างในแล้วก็ยื่นปลายแหลมๆเล็กๆออกมา กลายเป็นมือแบบนี้นะครับ พี่ปอมก็จะซุกเข้าไปไว้ด้านในรอบหนึ่งก่อน แล้วก็ยื่นเอาปลายแหลมเล็กๆโผล่ออกมา กลายเป็นมือนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราอาจจะเติมดวงตาให้กับยักษ์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ยักษ์ของเรา ชอบไหมครับ กระดาษพับรับอาเซียนสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โอ้โห สนุกจริงๆเพราะคุณเอ๋ย
นี่เอ๊ะทำไมทุกคนมาแล้วพูดกันอย่างนี้แสดงว่ารายการของเราสนุกจริงๆนะครับน้องๆแหม
แน่นอนจ้ะแล้วก็ตอนนี้นะจ๊ะนอกจากความสนุกแล้วยังนี้ที่ธงนะจ๊ะที่จะนำนอกสาระความรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชานาเล่าให้น้องๆฟังกันด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับ
แล้วอย่าลืมนะจ๊ะไปสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทีโน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้น้องๆจะได้ทำเครื่องดินไม้ไอศครีมกันนะจ๊ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยจ้า
ไปเลยจ้า <laughs> เกร็ดความรู้อาเซียนเกร็ดความรู้ประเทศกัมพูชาเราดูสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญกันบ้างนะจ๊ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็จะมีเมืองพระนคร เมืองพระนครเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยตั้งอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบมีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรภายในมีโบราณสถานที่สำคัญมากมายเลยเช่นนครวัดนครธนตราสาทดายนเป็นต้นแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลย ตราสาทนครวัดประเทศกัมพูชา เริ่มสร้างในกลางพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรนันที่สอง เพื่อบูชาพระวิษณุ และใช้เป็นสถานเก็บพระศพของพระองค์ ตราสาทพระวิหาร หรือที่เขาเรียกว่าเขาพระวิหาร เป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วล่ะจ้า กรุงพนมเปญ พนมเปญเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ เป็นเมืองที่รัฐบาลส่งเสริมการท่องเที่ยวจึงมีสิ่งก่อสร้างสวยงามเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะโดยมีสถาปัตยกรรมแบบเขมรดั้งเดิมบางส่วนก็ได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศสก็มีนะและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเมืองนี้ก็ได้แก่พระเจดีย์เงินซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตพระราชวังหลวงเป็นต้น
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ เครื่องบินไม้ไอติม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่โม่ในช่วง สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น จะมาสอนทำ เครื่องบินจากไม้ไอติมแล้วก็ไม้หนีบผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าวิธีการทำยังไง อันนี้เป็นเครื่องบินนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ เอาค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ วันนี้ง่ายๆเลยค่ะ มีสองอย่างค่ะ มีไม้ไอติม แล้วก็ไม้หนีบผ้าค่ะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ เราจะระบายสีไปที่ ตัวทั้งสองอย่างนี้ การระบายสีนะคะ เราก็ ใช้สีที่เราชอบนะคะ เป็นสีโปสเตอร์ หรือว่าสีอะคริลิกก็ได้ ใส่น้ำนิดนึง พอสีเข้ากันแล้วเราก็จะมาระบายที่ตัวไม้หนีบผ้านะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆระบายนะคะ ให้ทั่วทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ตามมุมของไม้ค่ะ อ่าอันนี้เสร็จอันที่หนึ่งนะคะเป็นสีชมพู แล้วก็พักไว้รอให้แห้งนะคะ ต่อไป เราใช้สีฟ้าเนาะ ผสมน้ำนิดนึง อันนี้เราทาไปที่ตัวไม้เลยค่ะ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้หนึ่งชิ้นสำหรับเครื่องบินหนึ่งชิ้นนะคะทีนี้เครื่องบินลำต่อไปนะคะ ก็เราใช้สีฟ้าเป็นตัว โอเคนะคะได้สองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำปีกเครื่องบินค่ะใช้อีกสีหนึ่งสีเขียว เราจะระบายสีตัวปีกกับตัวเครื่องบินคนละสีนะคะ ให้สีตัดกัน เอาค่ะ พอสีแห้งนะคะเราก็จะเอาตัวเครื่องบินนะคะ มาหนีบอันนี้ตรงกลางค่ะให้เข้าไปสักนิดนึงก็จะเป็นทรงเครื่องบินนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเครื่องบินของเราสามลำค่ะระบายสีได้เลยค่ะสีอะไรก็ได้ที่เราชอบสำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้ที่บ้านเก็บไว้นะคะจะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด วันนี้เวลาหมดแล้วพบกับพี่โม่ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
น้องๆครับ พี่ต้นนะอย่างนี้นิทานสนุกสนุกให้ชมกันอีกเยอะเลยนะจ๊ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โคนกล้วยอย่าไว้นอ หมายความว่าทำลายล้างสิ่งไม่ดีหรือสิ่งชั่วร้ายให้หมดสิ้น ต้นกล้วยเนี่ยนะจ๊ะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลย ถึงจะตัดลำต้นทิ้งไปแต่หน่อของมันเนี่ยนะก็สามารถเจริญเติบโตขึ้นใหม่ได้ ถ้าหากจะโค่นต้นกล้วยก็ควรจะขุดรากถอนโคนหญ้าเลือหน่อทิ้งไว้ บางครั้งอาจจะได้ยินว่าโค่นกล้วยอย่าไว้หน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก เห็นกงจักเป็นดอกบัว
หมายความว่า เห็นผิดเป็นชอบ เห็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งดี สำนวนนี้นะจ๊ะมาจากนิทานชาดกตอนหนึ่งว่า เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นเทวดา และลงไปเที่ยวยังเมืองนรก บังเอิญเห็นชายผู้หนึ่งมีกงจักรครอบและหมุนอยู่บนหัว เจ็บปวดทรมานเป็นอย่างยิ่ง แต่พระโพธิสัตว์กลับเห็นเป็นดอกบัวสวยงามยิ่งนัก จึงออกปากข้อกงจักรนั้นมาสวมครอบที่หัวบ้าง ทำให้ชายผู้นั้นพ้นจากความทุกข์ทรมาน แต่พระองค์กลับต้องรับกรรมแทน ยกเมฆ หมายความว่าการกุเรื่องแต่งเรื่องหรือคาดเดาเอาเองโดยไม่มีหลักฐาน เป็นสำนวนโบราณนะจ๊ะ มีที่มามาจากตำราพยากรณ์ของผู้เรียนวิชาอาคมในสมัยก่อนเลย โดยในกองทัพเนี่ยนะจ๊ะจะมีโหรคอยดูเมฆว่าเป็นรูปใด เพื่อทำนายว่าเป็นรางดีหรือรางร้าย ก่อนที่จะยกทัพออกรบ เขาก็จะมักใช้ในบริบทของการคาดคะเนการคาดเดา หรือการพูดจาขึ้นมาลอยๆโดยไม่มีหลักฐานยืนยัน ซึ่งไม่น่าเชื่อถือเลยแล้วก็ไม่มีน้ำหนักเปรียบกับเมฆที่เบาและไม่สามารถจับต้องได้จ้ะ
แน่กลับมาทบกันกับช่วงสุดท้ายแล้วจ้าเด็กๆแน่ต้นตกลงเนี่ยนะที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนี่วัดแมวกระโดดจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้โหเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องไม่จริงครับ
เอาเออตินซะอย่างนั้นนะ
ใช่ครับเพราะว่า วัดแมวกระโดดนี่นะครับไม่ได้อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับแต่อยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับหรือว่าประเทศพม่าที่เราเรียกกันนะครับชื่อว่าวัดงะเพจองนะครับแหม
โอ้โหอุ๊ยยากและนิทานที่จะแจกในวันนี้น่าเลยจ้ะตึงหนึ่ง
อ่าเล่มแรกนะครับเป็นเรื่องผึ้งน้อยกับแมลงครับชุดรางวัลแว่นแก้วครั้งที่สิบนะครับแหมต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับแหมขอบคุณมากนะครับ
เล่นต่อไปตึงตึง
นี่เลยครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับดินน้ำมันปั้นสนุกนะครับตอนสัตว์ในสวนปลูกฝังศิลปะแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ้าวยังไม่พอจากนี้เล่นต่อไปตึงตึง
นี่ครับเล่มนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งสัตว์ประหลาดรับจ้างหลอนนะครับแหมก็เป็นหนังสือที่มีซีดีด้วยนะครับโอ้ยดีมากเลยต้องขอขอบคุณบริษัท C Education จำกัดมหาชนด้วยนะครับ
เล่นต่อไปตึงตึง
นี่ครับเฮ้ นิทานนานาชาติสอนเด็กดีนะครับก็จะปลูกฝังความดีนะครับห้าเรื่องนะครับมีทั้งเสริมทักษะนะครับแหมมีสองภาษาด้วยนะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากเลยนะครับ
และนิทานเล่มสุดท้ายที่แจกกันวันนี้จึงจึง
นี่เลยครับโอ้โหนี่เป็นเรื่องชุดแต่งกายประจำชาตินะครับเป็นสมาชิกอาเซียนของเรานะครับเขาเรียกว่าเป็นชุดบอร์ดนิทรรศการนะครับก็จะมีแบ่งเป็นเป็นรูปๆมานะครับน้องๆก็สามารถเอาไปจัดบอร์ดได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดด้วยนะครับแหม แล้ววันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่โมหน่อย
มาแล้วค่ะวันนี้มาพร้อมกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋านิทานอาเซียนนะคะน่ารักไหมคะ
สวัสดีครับ
โอ้โหดูดี
อันนี้มีรูปพี่ต้นนะคะสมพงษ์แล้วก็พี่โม่
จ้า นะ จ้า
สามคนนะคะ
โอ้โห
ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นค่ะ
กติกาว่ายังไงยะอยากได้กระเป๋า
กติกาง่ายๆเลยค่ะให้น้องๆทำของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ถ่ายรูปแล้วก็อัพลง
ครับ
Facebook นะคะพี่โม่จะคัดเลือกอันที่น่ารักที่สุดแล้วก็ส่งกระเป๋าไปให้ที่บ้านเลยค่ะ
ฮะ เอาน่ารักด้วยนะอันเซียอันนี้ไม่เอา
<laughs>
<laughs> นะเราก็น้องๆคนไหนนะครับอยากจะร่วมสนุกนะครับก็ทำของเล่นแล้วก็อัพขึ้น Facebook นะจ๊ะอ้าววันนี้ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการ
ได้ค่ะ
นิทานอาเซียน
วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ตัวอย่างตอนต่อไป สัปดาห์หน้านะจ๊ะโทษกันนิทานประเทศไทยเสนอเรื่องตาอินกะตานาโอ้โหเรื่องนี้ดังเดินน่าสนใจนะจ๊ะแล้วก็กระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนจะน่าซ่อนทัดเต็ดแน่เต็ดเต้นกระดาษหรือกระดาษจะเต้นเต็ดวายแล้วก็ยังมีเกร็ดความรู้อาเซียนแล้วก็ช่วงสนุกคิดตาดิดของเล่นกับทีโนเขาจะซ่อนตอกดินซ่อลูกซ่อนวายอย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะ <laughs> ดูลูกตาก่อนนี่นี่นี่